วิเคราะห์ฟรีนกับเบคหน่อยค่ะ เขาคบกันจริงไหม ถ้าให้วิเคราะห์ในมุมของการคบกันหรือไม่คบกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขออนุญาตบอกตรงนี้เหมือนเดิมว่า ขอไม่เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ละกันเนาะ เรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมของคนคนหนึ่งคืออีฟแค่นี้ละกันเนาะสำหรับน้องฟรีนและน้องเบคนะคะ จริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพูเนี่ยทั้งคู่เคยเล่นด้วยกันนะคะ เป็นคู่กันในซีรีส์เรื่องแอบรัก The Series นะคะ แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ชายชายเนาะ แล้วคู่ของฟรีนเบคเนี่ยเป็นคู่รองลงมาอีกทีนึง กระแสตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าทฤษฎีสีชมพูนะ ต้องยอมรับอย่างนี้เนาะว่าทฤษฎีสีชมพูเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เป็นแจ้งเกิดของคู่น้องจริงๆ จะเห็นว่าความสัมพันธ์หรือความสนิทสนมของทั้งคู่เนี่ยมีมายาวนานตั้งแต่ก่อนซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพูแล้ว เพราะว่าน้องอยู่ในค่ายเดียวกันเนาะแล้วแน่นอนว่ามันต้องมีการเวิร์กช็อปอะไรร่วมกันก่อนที่จะมีการเข้ากองด้วยกันอีก แล้วค่อยมา peak สุดๆในช่วงซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพูเขาทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็คนที่ได้ดูเนี่ยก็ประทับใจมากๆ ถ้าเกิดถามในมุมมองความคิดเห็นของอีฟเองคนเดียวนะว่าเขาคบกันไหมอะไรเงี้ย คือจาก moment เวลาน้องไปออกงานต่างๆ คู่กันนี้เนาะ เราจะเห็นว่าคนพี่หรือว่าน้องฟรีนเนี่ยดูแลน้องเบคดีมากนะคะ แบบ take care เหมือนไอ้เต้าน้องน้อยที่เขาดูแลเลยอะอาจจะด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นน้องเล็กด้วยนะคะ แล้วน้องฟรีนก็เลยดูแลน้องเบกกี้แบบ take care มากเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งโอเค moment น่ะมันมีแหละ มันมี moment ในความที่รู้สึกว่า เอ้ยเขาทำไม take care ดูแลดีจัง ซึ่งน้องฟรีนเนี่ยทำแบบนี้มาตลอดนะคะ แล้วก็เวลาเขาอยู่คู่กันทีไรคือ น้องฟรีนจะดูแลน้องเบคดีมาก น้องเบกกี้คือ feel แบบไอ้ตัวเล็กเลย จากที่ตัวเล็กอยู่แล้ว ตัวเล็กลงไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าน้องฟรีนเนี่ยดูแล take care ทุกๆจังหวะจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูแลภาพรวมอะไรต่างๆ หรือว่าการเดินเหินจะระวังให้นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดอะไรต่างๆเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมคือแทบจะเป็นผู้จัดการคนหนึ่งแล้ว เออ ดูแลเช็คให้อะไรอย่างนี้ตลอดเนาะ ซึ่งในมุมของคนที่ดูเนี่ยก็จะรู้สึกใจฟูไปด้วยนะคะ รู้สึกว่าเออ คนพี่ดูแลคนน้องดีจังเลย แต่ว่าในมุมของความสัมพันธ์เนี่ยอีฟเนี่ยมองมาตลอดแหละว่าเฮ้ยทั้งคู่จะคบกันไหมอะไรเงี้ย แต่ในมุมของอีฟเองเนี่ยอีฟมองว่าไม่น่าจะคบกันนะคะ อีฟมองว่าเป็นการดูแล take care ในมุมที่น้องฟรีนเนี่ย nice ดูแลน้องเบกกี้อ่ะดีอยู่แล้ว อาจจะเป็นด้วยลักษณะของน้องฟรีนเองนะคะ ที่อาจจะชอบดูแล take care ด้วย ส่วนน้องเบกกี้ก็ความแบบไอ้เต้าน้องน้อยอะแก ใครเห็นก็เอ็นดูปะนึกออกปะเออเป็นเราเราก็คงอยากดูแล take care นะคะ แล้วด้วยความที่เขาอะอยู่ในค่ายเดียวกัน แล้วก็ร่วมงานในซีรีส์ก่อนหน้านี้อีกนะคะ แล้วก็มาเรื่องทฤษฎีสีชมพู ซึ่งมันใช้เวลาแบบกินเวลาในการถ่ายทำมานานหลายปีละ ซึ่งน้องก็คงมีความสนิทสนมกัน แล้วก็ดูแลกันแบบนี้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ ผลงานอะไรที่ออกมาต่างๆ มันก็คือแสดงได้ ลื่นไหลเป็นธรรมชาติอะคือมันแสดงให้เห็นเลยว่าทั้งคู่มีการเวิร์กช็อปกันแบบมันถึงบทบาทนั้น ตอนแรกๆอาจจะดูเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอช่วงหลังมันดู smooth มากจริงๆ เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะมันพิเศษนะคะ แต่ในมุมของว่าคบเป็นแฟนไหมอะไรเงี้ยส่วนตัวอีฟมองว่าไม่น่าจะได้คบกันเป็นแฟนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะส่วนข่าวอะไรที่ออกมาที่หลังอะไรเงี้ยถามว่ารู้สึกตกใจหรือว่าผิดหวังอะไรอย่างนั้นไหมมันก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าโดนหักหลังหรือถูกหลอกอะไรอย่างนั้นนะสำหรับคู่นี้เนาะเพราะว่าอีฟรู้สึกว่าน้องทั้งคู่อ่ะไม่เคยออกมาพูดนะว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมาให้ความหวังพวกเรา เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะเป็นโมเมนต์จิ้นแล้วก็น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะไม่ได้มีการมาแบบทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็มาบอกทีหลังหรือมาเผยทีหลังว่าเฮ้ยไม่ได้คบกันนะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะก็เลยรู้สึกว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยอีฟไม่ติดนะคะ คือพร้อมที่จะ support แล้วก็ดูโมเมนต์เคมีดีๆสำหรับคู่นี้ต่อไปเนาะเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นผลงานของน้องทั้งคู่นะ แล้วก็รอดูอยู่นะคะ ไม่ต้องแบบซีเรียสหรือว่ากังวลอะไรกับการที่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งจะเป็น straight แล้วคิดว่าคนดูจะไม่อินไม่ฟินอะไรเงี้ยโอ้อีฟมองข้ามจุดนั้นไปนานมากแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์ยูริหรือว่าหนังยูริไทยยังไม่ดังน่ะ เราเสพสื่อต่างประเทศเนาะซึ่งเป็นแบบหนังฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้เราแบบตัวแสดงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนหรืออะไรเรายังอินได้เลยคือเป็น straight นี่แหละ คือเราดูในมุมของบทบาทว่าเคมีของทั้งคู่มันเข้ากันไหมดูแล้วเขาแสดงได้เข้าถึงบทบาทไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าดูแล้วเราเชื่อจริงๆว่าเขาเป็นตัวละครตัวนั้นๆสลัดความเป็นตัวเขาออกไปแล้ว เราเชื่อไปแล้วว่าเขาคือบทนั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ติดเลยนะคะเขาจะเป็นใครก็ได้ขอแค่เป็นนักแสดงที่มีฝีมือ แล้วก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าเขาเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ แล้วก็รักกันจริงๆอะไรเงี้ยอีฟคนนึงแหละที่พร้อมจะดูที่ผลงานตรงนั้นเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง อาจจะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงก็ได้นะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ